หลายคนละหมาดมาตลอดชีวิต แต่ไม่รู้ว่าซูญูดซะฮวีใช้เมื่อไหร่ หยุดนิ้วแล้วฟังให้จบค่ะ หลายคนละหมาดมาตลอดชีวิต แต่เคยไหมมีวันหนึ่งที่เราลืมไปว่าละหมาดรอกะอัตที่เท่าไหร่แล้ว หรือเผลออ่านซูเราะห์ผิดสลับลำดับ หรือบางทีเราสงสัยว่าตัวเองทำครบแล้วหรือยัง ในสถานการณ์แบบนี้เอง ศาสนาอิสลามมีทางออกให้เราอย่างงดงาม และนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าซูญูดซะฮวี ซูญูดซะฮวีคืออะไร คือการก้มกราบเพิ่มอีกสองครั้ง เพื่อชดเชยความผิดพลาดเล็กน้อยในการละหมาด ไม่ว่าจะเป็นการลืม การสงสัย เพิ่มหรือลดรอกะอัตโดยไม่ตั้งใจ เราควรทำซูญูดซะฮวีในสามกรณีนี้ค่ะ หนึ่ง ลืมบางสิ่งที่จำเป็นในละหมาด เช่น ลืมนั่งตะชะฮุดแรก ลืมอ่านอายะห์สำคัญ สอง เพิ่มบางสิ่งโดยไม่ตั้งใจ เช่น ละหมาดห้ารอกะอัตแทนที่จะเป็นสี่รอกะอัต สาม สงสัยว่าทำครบแล้วหรือยัง เช่น ไม่แน่ใจว่าละหมาดรอกะอัตที่สามหรือสี่ และให้เรายึดสิ่งที่มั่นใจน้อยกว่า แล้วทำซูญูดซะฮวีตอนท้ายก่อนให้สลาม หลักฐานจากหะดีษท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า หากผู้ใดสงสัยในการละหมาดให้ยึดสิ่งที่เขามั่นใจ แล้วให้ซูญูดซะฮวีก่อนให้สลาม ซูญูดซะฮวีคือความเมตตาของอัลลอฮ์ เป็นการแสดงว่าอิสลามไม่ได้เรียกร้องความสมบูรณ์แบบ แต่มอบโอกาสให้ผู้ศรัทธาได้ซ่อมแซมและกลับไปหาพระองค์ได้เสมอ จำไว้นะคะ การละหมาดไม่ต้อง perfect แต่เราต้องพยายามให้สุดใจ และถ้าหากเรามีการเผลอพลาด อย่าท้อเพียงแค่เรารู้จักการซูญูดซะฮวี และทำตามซุนนะห์ละหมาดของเราก็ยังคงถูกตอบรับด้วยความเมตตาของอัลลอฮ์ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนที่คุณรัก บางทีเขาอาจจะกำลังละหมาดแบบไม่รู้ว่าตัวเองยังพลาดอยู่ทุกวัน อินชาอัลลอฮ์